ปีใหม่นี้ BossPC แจกจัดเต็มไปเลยคอมพร้อมจอไม่ได้ขายนะพี่มาแจกนะไอ้น้องวันนี้ ก่อนอื่นเลยกว่าจะมีเซตนี้ได้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ Cooler Master Zotac ครับ ASRock ครับ AMD ครับ Xigmatek ครับ Doraku ครับผมอ่ะโอเค ก็สเปคตัวเครื่องที่เอามาแจกสำหรับปีใหม่นี้สำหรับร้าน BossPC นะครับ CPU เนี่ยเป็น AMD Ryzen 5 5600X 6 Core 12 Thread Turbo 4.6 GHz แล้วก็ตัว RAM 16 GB DDR4 Bus 3200 จาก PNY เป็น RAM RGB ก็คือ8 GB คูณ2 เมมบอร์ดเป็น ASRock B550M Pro SE ขาวนวลละออซะเหลือเกินนะครับเมมบอร์ดตัวนี้นะ แล้วก็ชุดน้ำครับ 3 ตอน 360 มม เป็นอะไรไปไม่ได้ฮะ นอกจาก Xigmatek Force O2 ก็คือชุดน้ำ 3 ตอนนั่นแหละ มีจอบอกอุณหภูมิบอกค่าสถานะของ CPU ต่างๆ การ์ดจอครับ เป็น Zotac X Spider-Man RTX 4060 8 GB G DDR6 เป็นตัว 2 พัดลม มาพร้อมกับตุ๊กตุ่นนะครับเนี่ยมีแถมมาให้ด้วยนะมาพร้อมกับการ์ดจอเนี่ยอ่ะโอเค Power Supply ครับ Cooler Master 750 วัตต์ 80 พัทบอลตัวนี้บอกเลยว่าจ่ายไฟเนี่ยเหลือเหลือชุดสายถักของเครื่องนี้ EZ ก็คือสายถักสีขาวเต็มระบบเลยนะครับ M.2 NVMe จาก PNY 1 TB Read Speed 3,600 เมกเป็นตัว Gen 4 จากใครไม่คูแต่โดลาคูครับผม แล้วก็เคสตัวนี้ครับคือ A711 ก็เป็นทรงตู้ปลาด้านหน้ากระจกฝาข้างกระจกตามนี้ หน้าจอครับ Cooler Master 27 นิ้ว 100 Hz 2K โอ้โห บอกเลยว่าปีนี้จัดเต็มแน่นอน มันจะไปเล่นได้เยี่ยงไร ถ้าไม่มีชุดเมาส์คีย์บอร์ดแถมให้คุณอีก 1 ชุดครับ นี่ครับนับโวเอาไปเลย ก็คือตามนี้เลยนะ ก็คือแถมจัดหนักจัดเต็ม ส่วนมูลค่านั้นตามนี้ ส่วนกิจกรรมแจกชุดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอย่าลืมไปทำตามกิจกรรมกันด้วยว่าเงื่อนไขมันมีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นถ้าทำตามกิจกรรมตามนี้แล้วกัน ฝากไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการด้วยละกันนะครับ ปีใหม่นี้เดินทางปลอดภัยกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ขอให้ได้เซ็ตคอมเซตนี้ไปครอบครอง ผมอยากจะบอกอะไรสั้นๆนิดนึงครับ ซื้อกันบ้างครับที่BossPC ครับ